สรุปผลการดำเนินงานประจำเดือนพฤศจิกายน 2568 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอศรีประจันจัดกิจกรรมดังนี้ จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านกิจกรรม รับข่าวสารอ่านหนังสือถือกาแฟ ให้บริการการอ่านและบริการมุมกาแฟในวันประชุมหัวหน้าส่วนราชการและกำนันผู้ใหญ่บ้านและอื่นๆ ครั้งที่ 11 2568 ในวันที่ 3 พฤศจิกายน 2568 ณ ห้องสมุดประชาชน อำเภอศรีประจัน อำเภอศรีประจัน จังหวัดสุพรรณบุรี เข้าร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการอปท.และกำนันผู้ใหญ่บ้านและอื่นๆ ประจำเดือนตุลาคม 2568 ครั้งที่ 11 2568 ในวันที่ 3 พฤศจิกายน 2568 ณ หอประชุม อำเภอศรีประจัน อำเภอศรีประจัน จังหวัดสุพรรณบุรี เข้าร่วมพิธีลงนามถวายความอาลัยเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในวันที่ 4 พฤศจิกายน 2568 ณ สกร.ระดับอำเภอศรีประจัน อำเภอศรีประจัน จังหวัดสุพรรณบุรี ร่วมพิธีทำบุญวันบูรพาจารย์คล้ายวันมรณภาพพระครูโสพลสิทธิการประจำปี 2568 ในวันที่ 7 พฤศจิกายน 2568 ณ วัดพยัคฆาราม วัดเสือ ตำบลศรีประจัน อำเภอศรีประจัน จังหวัดสุพรรณบุรี เข้าร่วมประชุมประจำเดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช 2568 ครั้งที่ 11 2568 เพื่อชี้แจงแนวทางการปฏิบัติงานและติดตามการดำเนินงานตามนโยบายในวันที่ 8 พฤศจิกายน 2568 ณ ห้องประชุมศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอศรีประจัน จังหวัดสุพรรณบุรี เข้าร่วมโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการการจัดทำรายงานการประเมินตนเองซาประจำปีงบประมาณ 2569 ระหว่างวันที่ 10 ถึง 11 พฤศจิกายน 2568 ณ โรงแรมศรีอุทองแกรนด์ จังหวัดสุพรรณบุรี จัดโครงการพัฒนาบุคลากรและศึกษาดูงานด้านการจัดการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับและการเรียนรู้ตลอดชีวิตโดยน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติระหว่างวันที่ 12 ถึง 14 พฤศจิกายน 2568 ณ โครงการศึกษาวิจัยและพัฒนาสิ่งแวดล้อมแหลมผักเบี้ยอันเนื่องมาจากพระราชดำริอำเภอบ้านแหลมจังหวัดเพชรบุรีและศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเขาย้อยจังหวัดเพชรบุรี เข้าร่วมรับฟังการประชุมชี้แจงทางการขับเคลื่อนโครงการส่งเสริมหน้าที่พลเมืองที่ดีและประชาธิปไตยในสังคมไทยในวันที่ 18 พฤศจิกายน 2568 ณ ห้องประชุมสกร.ระดับอำเภอศรีประจัน อำเภอศรีประจัน จังหวัดสุพรรณบุรี จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านภายในห้องสมุดรวมกับสกร.ระดับตำบลบ้านกลางสกร.ระดับตำบลวังว่าสกร.ระดับตำบลบางงามจัดทำสื่อส่งเสริมการอ่าน Pop-up Book และการจัดทำสื่อแหล่งเรียนรู้ในชุมชนในวันที่ 21 พฤศจิกายน 2568 ณ ห้องสมุดประชาชนอำเภอศรีประจันหมู่ที่ 3 ตำบลศรีประจัน อำเภอศรีประจัน จังหวัดสุพรรณบุรี ดำเนินการตรวจสุขภาพนักศึกษาเพื่อคัดกรองสุขภาพนักศึกษาค้นหานักศึกษาที่มีอาการป่วยและส่งเสริมสุขภาพอนามัยให้นักศึกษาเป็นผู้มีสุขภาพกายและสุขภาพจิตที่ดีในวันที่ 23 พฤศจิกายน 2568 ณ ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลวังน้ำซับหมู่ที่ 5 ตำบลวังน้ำซับ อำเภอศรีประจัน จังหวัดสุพรรณบุรี จัดกิจกรรมอาสาสมัครส่งเสริมการอ่านตำบลดอนปรูประจำปีงบประมาณ 2569 โดยจัดกิจกรรมการทำริบบิ้นโบสีดำ กิจกรรมสกร.อาสาพาใช้แอป กิจกรรมขนมสามสี กิจกรรมการเรียนรู้เพื่อสร้างสุขภาพที่ดีลดการเกิดโรค NCD ในอนาคต และแนวทางดูแลสุขภาพกายและโภชนาการและการทำขนมไทยโบราณ ขนมอินทนิลในวันที่ 24 พฤศจิกายน 2568 ณ บ้านหนังสือชุมชนบ้านกระทุ่มด่าน โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลดอนปรู หมู่ที่ 7 ตำบลดอนปรู อำเภอศรีประจัน จังหวัดสุพรรณบุรี จัดกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวพระผู้ทรงพระราชทานกำเนิดลูกเสือไทยในวันที่ 24 พฤศจิกายน 2568 ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอศรีประจัน อำเภอศรีประจัน จังหวัดสุพรรณบุรี เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติครบ 100 ปีสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีในวันที่ 24 พฤศจิกายน 2568 ณ หอประชุมโรงเรียนสวงสุทธวิทยาหมู่ที่ 6 ตำบลปลายนา อำเภอศรีประจัน จังหวัดสุพรรณบุรี เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสวรรคตครบ 100 ปีพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว วันสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า ในวันที่ 25 พฤศจิกายน 2568 ณ โรงเรียนศรีประจัน เมธีประมุข ตำบลศรีประจัน อำเภอศรีประจัน จังหวัดสุพรรณบุรี จัดกิจกรรมอาสาสมัครส่งเสริมการอ่านตำบลบางงามประจำปีงบประมาณ 2569 โดยจัดกิจกรรม ขนมสามสี กิจกรรมการเรียนรู้เพื่อสร้างสุขภาพที่ดีลดการเกิดโรค NCD ในอนาคตและแนวทางดูแลสุขภาพกายและโภชนาการและจัดกิจกรรมประดิษฐ์โบดำไว้อาลัยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในวันที่ 26 พฤศจิกายน 2568 ณ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านทุ่งขโมยตำบลบางงามอำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรี เข้าร่วมการประชุมเครดิตแบงก์ฟอรัมครั้งที่ 4 ในหัวข้อ การจัดทำฐานข้อมูลการศึกษาและการฝึกอบรมของจังหวัดเพื่อเทียบโอนและสะสมในระบบธนาคารหน่วยกิต รับชมออนไลน์ชมทางเพจ ThaiNQF ในวันที่ 26 พฤศจิกายน 2568 ณ ห้องประชุมสกร.ระดับอำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรี เข้าร่วมพิธีมอบธงสัญลักษณ์ครัวเรือนปลอดภัยจากยาเสพติดและเป็นประธานทอดผ้าป่ากองทุนแม่ของแผ่นดินในวันที่ 26 พฤศจิกายน 2568 ณ ศาลาชัยมงคลวัดหนองเพียน อำเภอศรีประจัน จังหวัดสุพรรณบุรี กิจกรรมตามนโยบายเร่งด่วน กิจกรรมสกร.อาสาพาใช้แอปพลิเคชันผู้รับบริการจำนวน 506 คน การทำโบริบบิ้นสีดำจำนวนผู้รับบริการจำนวน 634 คนจำนวนริบบิ้นที่ทำจำนวน 1,760 ชิ้น จำนวนผู้ลงนามถวายความอาลัยเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงจำนวน 50 คน กิจกรรมสกร.รักน้ำผู้รับบริการจำนวน 88 คน กิจกรรมอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมผู้รับบริการจำนวน 304 คน กิจกรรมปลูกป่าหรือพัฒนาแหล่งน้ำในชุมชนผู้รับบริการจำนวน 55 คน มีการสอดแทรกความรู้ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ทั้ง 9 ตำบลสกร.ระดับอำเภอศรีประจันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ